พบกับผมเกษตรสามารถในรายการตามติดชีวิตเกษตรสำหรับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปที่วัดบ้านคำฮีหมู่สิบตำบลนาคายอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังไดนั่นตามผมมาเลยครับ
ม่วง
โอ้ยบางทีแหละครับบักม่วงเบิ่งบักม่วงหุ่นครับ
มะม่วงค่ะมะม่วง
อืม
โอ้ยบางทีเป็นดกขนาดเลยนะครับว่ามันสิจับเบิดซุหน่วยอรด
ดกขนาดไหน
นะครับ
อันนี้คือม่วงเต็ม
อันต้นอยู่เฮือนผมเป็นเป็นตะดอกหน่วยบ่จับ
ขาแล้วเนี่ยคุณ
<laughs> นะครับ
คือเอาเนี่ยมัน
นี่นะครับ บักพริกบักแตงบักเขือมีเบิดนะครับกำลังจะเอาแนว นะ
ปีเนาะนี่เนาะ
พูดนะครับบักพริกปีเพียบเลยครับ
ปี
ได้ละสู เป็นมะเขือเทศ
เฮ้ย ไอ้เก็บเก็บเก็บ
ตาย
เออเก็บคืนให้เอาที่เลยเอาคืนคืนคืนไปเอาคืนเอาสุ่มคืนให้
ว่าสิบ่บาปบ่เลยฮะ
ไม่
<laughs> เอาเพิ่นไห้เลย
เพิ่นอนุญาตแล้ว
เพิ่นเพิ่นให้
อ๋อเพิ่นไห้เลยเด้เนาะ
เพิ่นอนุญาตให้
ค่ะเพิ่นว่า
นะครับ
แล้ว
เก็บให้อัน
เก็บให้หัวหน้าเพิ่นแน่เพิ่นว่า
หัวหน้า ในพัฒนาการอำเภออยู่
บ่ฝากหัวหน้าเพิ่นแน่เพิ่นว่า คือได้
พัฒนาการเพิ่นก็ได้ชิมแล้วได้นี่
นะครับโอ้ยบางทีเลยครับพักพัก พักวัดนะครับพักชุมชนเฮา ของวัดคำฮีนะครับเป็นวัดต้นแบบเป็นชุมชนต้นแบบที่จะ เพิ่น
เด้อ
สนับสนุนแล้วก็มักในเรื่องของการเกษตร มะเขือจังเลยนี่
มีมีหลายพันธุ์ค่ะ
โอ้ยบางทีเลยครับ
มะเขือลูกผสม
เขือลูกผสม ที่ละครับปาดมะเขือต้นเกือบเพียงข้อ นะครับ ซึ่งแต่เดิมสถานที่ตรงนี้นี่เป็นเดินเนาะปีที่แล้วยังเป็นเดินนี่ผมมานะครับ
เป็นเดินเป็นเดินเพิ่นมักเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเพิ่นก็ได้
นะครับ
เออมันเฮ็ดอ่ะ
แล้วละเซลเพิ่นหน่อยปอกๆอยู่นะน่ะไปไปทางขอไปทาง
โอ้ย
ปาดนะครับเบิ่งเบิ่งผักกันครับเบิ่งผักกันครับพี่น้อง ครับเบิ่งผักโอ้ยผลสะระแหน่ ฮะ เป็นสวนที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะฮะ
อุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะ
ภายใน
ญาติโยมในกินน้ำคู่มือ
โอ้ย
งานอยู่นี่แหละ
พระปลูกไว้แต่ญาติโยมเป็นคนได้กินอ่า
ถ้าถ้าขี้เล็กก็หลายเด้ค่ะ พวกใส่ผักขี้เหล็ก
นะครับตามที่ผมเบิ่งเนี่ยอุ้ยนะครับระยะเวลาแค่ ปีหนึ่งกว่าๆปีสองปีนะครับพื้นที่ตรงนี้จากเดิมนี่ นะฮะ
เยี่ยม เป็นหันเป็นที่ ปลูกมาจังหันเพิ่นเก็บไปให้
เก็บไปใส่ผ้าขาวที่เหลือหามาทุกมือ
ใส่เขาแล้วก็ให้ออกกิน
ไม่ออกก็มาบาน
เก็บที่พักแต่ต้นเก็บแต่มาเชื้อก็เก็บ
คุณนะครับโอ้บางทีนะครับพักนั่งอ่างหญ้านะครับเป็นจุดที่ ชาวบ้านนะครับได้ประโยชน์ตรงที่
สังเกต สังเกตเครือกล้วย
โอ้โหนะครับบางทีนะครับ ฟาดกล้วยแต่ละเครือนี่นะครับกล้วยแต่ละเครือนี่ บ่ต่ำกว่าสิบปี นะครับเป็นซ้อนแห้ง นี่นะครับจะสังเกตว่า เอ่อ จะท่านเจ้าอาวาสนะครับ เพิ่นจะได้เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดไอ้เป็น ปอกแบบนี้ไว้ เป็นปอกน้ำมักนะครับถามเพิ่นแล้วเป็นปอกน้ำมัก นะครับน้ำมักจาก มูลสัตว์ต่างๆเอาไว้หด เอาไว้หดต้นไม้
แม่นั่นคุณว่าไอ้ยายอ้วน แม่น้องกินแค่เทศ
นะครับ
โตค่ะ
จะเป็นจุดพักน้ำแล้วก็เอาไป เป็นบ่อน้ำมักความในการหด เฮ็ดปุ๋ยหดต้นไม้นะครับ อ่าพี่ครับมีหดโซลาร์เซลล์ นะครับโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์สำหรับดูดน้ำ บาดาลนะครับมาใส่ในพื้นที่ นะฮะ
กล้วยกล้วยเครือนี่ใส่ภาษากับตัวนี้
มึงได้เลยครับผมโอ้มีการเพาะต้นกล้วยเพาะพันธุ์กล้วยพร้อม เป็นการแยกหน่อกล้วยออกมา ไว้ให้ พี่น้องนะครับ ท่านผู้ใหญ่ ไอ้ พี่น้องเขามาเบิ่ง น้ำลายบ่นี่ในในหมู่บ้านหรือรู้จักกันเบิดบ้านแล้ว
รู้จักค่ะ
ถ้าคนทางอื่นมาบ่
ค่ะ มีมีพัฒนาชุมชนค่ะ
พัฒนาชุมชนก็หา
พัฒนาการอำเภอ
พนักงานอำเภอก็มาเบิ่งโอ้โห
ค่ะมาได้ชิมมะเขือแล้ว <laughs> ชิมมะเขือบักถั่วแล้วค่ะ
โอ้ เออ บางทีเลยครับแต่แต่แต่ละจุดของของสวนเนี่ย จะมีบ่อสำหรับเป็นบ่อน้ำมักนะครับมันน้ำมักจากมูลสัตว์ ในการเอามาหดนะครับให้ปุ๋ย กับเอ่อ
ญาติโยมอยากได้
ในสวนนะครับในสวน
แล้วก็ให้ไปปลูกค่ะ
ให้กับต้นไม้ในสวน
ต้นกล้วยหน่อกล้วยนี่ค่ะญาติโยมอยากได้ไปปลูกก็ได้
นะครับตรงนี้ต้นกล้วยนี่เอาให้พี่น้องไปปลูก ใครอยากได้ มาติดต่อโอ้โห
ค่ะเอามาเพิ่นก็อยากได้ขอเพิ่น
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปทางคุณก่อนครับ พูดนะโอ้ในสวนมีวัตถุอย่างครับมี ทุเรียนมีต้นกล้วย
มีไม้ผลมี
ไม้
ปลาไม้
ไม้ป่า รู้สึกว่าเพิ่นจะมัก ไม้ป่าแห้ง มีต้น
กล้วยก็ได้
ย่างต้นโยง นะครับสังเกตว่า ในบริเวณสวนเนี่ยจะมี นะครับบ่อสำหรับ
โอ้ได้นะว่าบักทั่ว
เนี่ย
เป็นบ่อน้ำมักนะครับบ่อน้ำมัก
เอาไปของขึ้นมาตัวมันจะบอกว่า
บ่อน้ำมักที่
มันเจ็บ
เอาไว้หด เอาไปหดต้นไม้นะฮะ มีบ่อในการเก็บน้ำ บ่อเก็บน้ำ นะครับเอ้าน้ำไปใส่เบิดละท่านผู้ใหญ่ น้ำมันบกแล้วโอ้
ไว้ไว้พื้นที่เสียนะปลูกทั่วตอน
พูดน่ะ
ตัวในหลุม
นะครับ น้ำน้องสาบกกระปูกบักทั่วใส่พร้อมบ่ให้พื้นที่เสียเลย นะท่านผู้ใหญ่พื้นที่ตรงนี้จักจัก จักไรครับ
พื้นที่บ่คะมันเป็นซิปอยู่บ่คะ
แม่นครับ บ่บ่เฉพาะตรงตรงสวนนี่ครับ
ตรงสวนอยู่บ่ สองไร่
โอ้สวนสองไร่นะครับอลังการแห้งนะครับท่านท่านใดสนใจนะครับมาเบิ่งใดนะฮะ ที่วัดบ้านคำฮี นะครับ หลวงตาเพิ่นเฮ็ดแค่ ปีเดียวเพิ่นก็ได้ซ้ำนี้แล้วถือว่าสุดยอดแห้งนะครับ ได้ข่าวว่าในในบริเวณวัดมีฮอดต้น ยางพาราได้กรีดแล้ว นะครับบ่มีแค่สวนแค่ตรงนี้นะฮะ
มันเข้าโครงการโคกน้องหน้าตัวค่ะ
โอ้เขาโครงการโคกน้องนาพร้อม
น้องหน้าอยู่
ตอนนี้ทำแบบนี้ ไก่ไข่
โอ้ครับมีหอดหญ้าหวาน เอาไว้ให้ไก่ไข่กินว่าซั่นนะฮะ
ไก่ไข่เพิ่น
อ่า
ไปบดไปจับ
เวลานั้นก็ไปทำบุญค่ะอีเพิ่น
ไข่เพิ่นก็เอา
อืม บนว่าแค่แค่นี้ได้อครับพี่น้อง มีหอดไก่ไข่พร้อมปลูกหญ้าไปเลี้ยงไก่พร้อมต้นกล้วยต้นไม้ผลไม้ยืนต้นไม้ป่าเลี้ยงไก่พร้อม
ไก่ไข่ เลี้ยงไก่พอ
ผลผลิตจากไข่ออกมาก็เอาไปทำบุญนะฮะ
ทำบุญ
ไปทำบุญโอ้นะครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
ทาน ค่ะเวลามี
ให้กับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮา
ขอลงทานมา
นะครับ
แล้วมันมีงานมีโรงทาน
บัดนี้
บ่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเวลาแค่บ่ถึงสองปีนะครับปีกว่าๆนี่จะได้ขนาดนี้นะฮะ สุดยอดแห้งนะฮะสุดยอดอีนะครับ ว่าแต่มีผู้ใดว่าหยังปลูกเบิดนะครับโอ้นะครับมีเบิดทุกอย่างอีหลี
มีทุกวันทุกอย่าง
น้ำ น้ำเงากล้วยก็มีหอดบักนัดแซมเต็มเลย นะครับ
ทุกอย่างหน้าก็มีกกกระดูก็มีมีไปวัดกันเอามาเขียนใส่
แต่โอ้ย เพิ่นใส่แรงงานในไสนี่ครับ
แรงงานแรงงานสามเณร
โอ้สามเณร
ตรงนี้แม่พระแม่นี่นะเพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่
สามเณรแล้วก็ พระลูกพระลูกวัดเนี่ย
น้ำ
โอ้นะครับสามเณรเอาเพิ่นก็มา
น้ำแรง มาจอย
ใส่เวลาว่างนะครับเบิ่ง
ต้นไม้แซม กล้วยกล้วยกล้วยแก่กะพอดีต้นไม้ป่ากะใหญ่
เบิ่งแนวเพิ่นครับพี่น้อง
เป็นพืชพี่เลี้ยงเพิ่นใส่เพิ่นใส่กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง
ต้น อืมใส่กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับก็ปลูกไม้ยืนต้นไม้ผล ไม้ป่าแซมสลับไปนะฮะโอ้มีเบิดทุกอย่างอีหลีนะฮะ พี่น้องสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้มาเบิ่งได้นะครับที่วัดบ้านคำฮี นะฮะจุดเด่นของสวนนี่คือ
ตักโดนน้ำมันออก
นะครับ มีน้ำมักอยู่ทุกจุดเลยนะครับน้ำมักจากมูลสัตว์เป็นบ่อ
ทำแรงมากก็เอาคู่ตัก
สำหรับ หมัก นะครับเป็นบ่อน้ำมักที่ใส่ในการ อ่า ตักหดเนาะตักหด
น่ะกล้วยเครือนี่ไหม
เป็นบ่อน้ำมัก
กล้วยลงเสียหน่อยเนาะ กล้วยแต่ละเสียเสีย
เบิ่งที่ละพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องคุณ
กล้วยที่กันเนาะ
ขาด
แต่ละเครือในบ่ธรรมดากล้วยเพิ่นนะครับ
ขาดขาดแคลนคือน้ำ
เพียบเลย
ถ้าถ้าน้ำดีนี่อุ้ย ไดโซลาร์เซลล์เพิ่นใส่
โอ้นะครับมีสระน้ำนะครับไปเก็บเก็บ
นี่เป็น
กักเก็บน้ำนะครับนี่แหละครับเป็นหยังติดเราต้องขุดลึกแน่เพราะว่าแต่ละมื้อนี่มันระเหยไปมือละเส้นละเส้นเอามาเฮา เฮามา ดูดหดต้นไม้อีกนะครับค่อนข้างจะ
ด้านด้านทั้ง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 ตะวันตกเพิ่นสิมีกระเจียวหวานเป็นไหล
โอ้นะครับโอ้มีหอยกระเจียวหวานนะครับ
นี่เลยเดียว
อ่า
ไปกินเอาไม้ที่ได้ค่ะ
โอ้ย เที่ยวแล้วเที่ยวแล้ว
โอ้ข้ามสะพาน
แต่สภาพ
ยางเสียวครับยางเสียว
เที่ยวแล้ว
อ้าวขามาเบิ้งครับขามาเบิ้ง อ่าเพิ่มความบาดเสียวให้กับการเดินทาง
ช่วง ช่วงช่วงลอยกระทงเพิ่นก็เฮ็ดสถานที่ให้ลอยกระทงนี่เพิ่นติดไฟแสงสีให้อย่างดี
โอ้นะลอยกระทงก็มาลอยนี่
แล้วก็ห้องก็เฮ็ดเพื่อจะจัดเป็นอาหารติดไฟให้
อ่า จัดจัดสถานที่
ให้มัดเลย
ระวังเด้อเกษตรหนองเด้อ
รถถูกอย่างค่ะส่งเสริมไปรถ
นี่แหละครับเห็นบ่ ตามลายทางจะมีบ่อน้ำมักอยู่ตลอดนะฮะ
ไม่ได้เนาะ
เอาไว้มักมูลสัตว์แล้วก็ตักหมดเป็น บ่อน้ำหมักมูลมูลสัตว์ต่างๆบ่ว่าเป็นกี่ไก่กี่หมู ใส่ได้ทั้งนั้นนะครับกี่งัว
มันเสียรถเสียนี้ที่เสีย ให้น้ำ
เพิ่งพี่น้องดงกระเจียวหวานกำลังหยบลงจังหน่อยฝนตกมานี่โอ้ยนะครับ
ฝนตกมันจะขึ้นตลอดเลยล่ะนี่
อ่ามีแต่ดอกเต็มจังหน่อยนะครับจังหน่อย ดอกกระเจียวเต็มเลยแถวนี้นะฮะ เบิ่งที่แหละครับพี่น้องโอ้ยต้นใหม่บักมงบักมี
อุ้ยน้ำใหม่เพิ่น
กินบ่เนาะ
มันขุ่นเลยนั่น
นะครับ
ไม่ดีเสียง เสียงคือทางนี้
นะครับปกติเราจะเห็นแต่ ญาติโยมนะครับ เห็นแต่ว่าตอนนี้วัดก็เขาไม่ไม่มีส่วนร่วมในการ
นกกล้วยเขื่อน
ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการเกษตรเนาะเห็นเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้อง
นกกล้วย
ได้มาศึกษามาเบิ่ง พี่น้องชาวบ้านก็เอาเป็นตัวอย่าง ถือว่าเป็นวัดตัวอย่างที่
สวนผสมผสานผสมแบบมีวัตถุอย่าง
นะครับ นะครับโอ้ยเบิ่งเครือกล้วยติล่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งฝุ่นโอ้ย นะครับ
อยากเมื่อได้เก็บเขามา
คือแต่ละเครือบ่ต่ำกว่าสิบหวี
มาตำตัว
ถือว่าหลายแห้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
คิดเลย
ดูสิโอ้ยเครือกล้วยอันซ้อนนะเพิ่น
อันนั้นนาแรง
ขนาดหน้าแล้งนะครับนี่น้ำบ่เพียงพอแต่ก็ ถือว่าเป็นสวนที่สมบูรณ์แห้งนะฮะสมบูรณ์แห้ง
นี่แหละ
นะครับเพราะว่ามื้อที่มาถ่ายทำนี่ ปลายเดือนมกราแล้วนะครับวันที่ ยี่สิบหกมกราคมปีสองพัน ห้าสิบหกโอ้
หกสิบห้า
หกสิบห้าปีสองพันร้อยหกสิบห้าโอ้ยเบาโตด
สงสัยวันนี้ออกตัวครับ
งวดเลขงวดนี่ออกตัวกลับคักๆ
อ่ะทุเรียนคุณก็เป็นเนี่ย
ฮะ
ทุเรียนคุณ
ทุเรียนเหรอ
เบิ่งติเลยครับแต่ละพื้นที่นี่บ่ปล่อยวางเลย มีการปลูกนะครับมีการปลูกโอ้ดูสิครับเป็นตัวอย่างดิใส่ฟางเศษวัสดุเหลือใส่ การเกษตรมาคุ้ม เนี่ยบ่มันมีแค่นี้นะครับมีมันสำปะหลังก็มีผลป๊าดพี่น้องพี่น้อง มีมันสำปะหลังมีการใส่ ฟางเขานะครับมีการห่มดินพร้อมโอ้ยนะครับ นะครับท่าน เจ้าอาวาสนะครับเพิ่นดูแห้งนะครับท่านเจ้าอาวาสเพิ่นดูแห้ง ครับซึ่งพื้นที่บริเวณนี้นะครับแต่ก่อนก็ปลูกเป็นปลูกมันอินทรีย์ ปลูกมันอินทรีย์ ครับแล้วก็มาเห็ดหันมาเห็ดเป็น พื้นที่เกษตรผสมผสาน เป็นไรนาผสมผสมเป็นโคกหนองนา นะครับแล้วแต่จะเอิญนะครับแล้วแต่จะเอิญ นะครับในบริเวณวัดก็จะมี ยางพาราพร้อมฮะ อ้าเก็บยังล่ะครับนี่
โอ้ยมันไข่
มันไข่
โอ้นะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ครับมีหอนมันไข่
มันไข่
ตรงนู้นมันจะชุดมันจังหลายของกัน
โอ้ ยเบิ่งเบิ่งเสร็จแล้วโอ้ยนะครับ
มันไข่
มาเยี่ยมสวนวัดได้ของเต็ม
เลยเต็มถุง
ถุงเลยนะครับมันไข่เคยกินบ่พี่น้องมันไข่ เอาไปเฮ็ดจังไดกินนี่ครับ
หนึ่ง
เป็นหนึ่ง
อ๋อไปหนึ่ง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
หนึ่งให้ของหวาน
อืม รสชาติเป็นจังได
มันถึงเถอะ
รสชาติเป็นจังไดมันไข่
โอ้ยหิวดอกถึงเถอะเนี่ย
โอ้ยนะครับ
เป็นปุ่มขึ้นไปแล้วโอ้ยเป็นปุ่มขึ้นไปแล้ว
อ้อ
โอ้โหนะโอ้ยมันไข่ผมก็เพิ่ง อันเคยเห็นนะครับเบิ่ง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 โอ้ยนะครับ
อันตอนนี้แตก
นะครับ เต็มต้นเลยครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ครับมันไข่มันไข่
ดีค่ะผู้ใหญ่บ้านหนูนาเนาะค่ะหลวงชัยผู้ใหญ่บ้านบ้านคำฮีหมู่สิบตำบลนาค่ายเนาะค่ะก็ อยากเชิญชวนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง หันมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะค่ะก็คือ อย่างน้อยเนาะค่ะช่วงโควิดหรือว่าช่วงนี้ของแพงเนาะค่ะเราก็จะบ่ได้ซื้อเนาะค่ะประหยัด เพราะว่า ทางทางวัดเพิ่นจะมีผัก เบิดทุกอย่างเนาะค่ะที่กินได้เนาะค่ะแล้วก็มีไม้ผลเนาะค่ะแล้วก็ มีการปลูกป่าเนาะค่ะ แซมแซมไปนำ พื้นที่เนาะค่ะมีสวนยางเนาะค่ะสวนยางพาราเพื่อที่จะกรีดแล้วก็ใช้เป็นขายเป็นค่าน้ำค่าไฟของทางวัดเนาะค่ะก็จะบ่ได้เดือดร้อนเนาะค่ะ แล้วก็ มีมีไข่เนาะค่ะมีไข่ไก่มีไก่ไข่ แล้วก็มีปลาเนาะค่ะบางบางเทื่อคือทางวัดมีกิจกรรมมีงานจั่งซี้ก็สามารถที่จะเอาปลาเอากบ จากทางวัดเนี่ยค่ะมาประกอบอาหารต้อนรับญาติโยมเนาะค่ะที่เพิ่นมา ไอ้ทำบุญเนาะค่ะอยู่วัดบ้านคำฮีของเราเนาะค่ะมีมีผัก แล้วก็มีพริกมีมีทุกอย่างนะคะก็คือส่วนมากจะบ่ได้ไปซื้อเนาะค่ะก็เป็นการประหยัดเนาะค่ะสอนให้ชาวบ้านเนาะค่ะเพิ่นจะเป็นต้นแบบที่ดีเนาะค่ะสอนเพิ่นทางพระอาจารย์หรือว่าทางหลวงตาเนาะค่ะเพิ่นจะสอนให้ชาวบ้านเนาะค่ะปลูกผักสวนครัวเนาะค่ะมีทุกอย่างบางเทื่อ เพิ่นจะหว่านจั่งซี้หว่านหว่านผักเนาะค่ะผู้ใดญาติโยมอยากได้เนาะค่ะเพิ่นก็แบ่งปันไปปลูกเนาะค่ะไปไปปลูกในแปลงของเจ้าของหรือบางเทื่อก็ มาทำบุญจั่งซี้มาจั่งหันจั่งเพลเนาะค่ะเพิ่นก็จะ เก็บมาแบ่งปันญาติโยมเนาะค่ะเพื่อจะเอากลับไปกินอยู่ทางบ้านค่ะ
พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ